ผู้หญิงคนนี้ต้องทนถูกทำร้าย ยาวนานถึง หก ชั่วโมง เธอหลบหนีออกมาได้ แต่คนร้ายยังไม่ยอมหยุด มันถือค้อนเดินวนไปมา ตามหาเธออยู่ หญิงสาวผู้หวาดกลัวรีบเอามือปิดปาก ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง สิ่งของที่ตกกระจายก็ไม่กล้าเก็บขึ้นมา เธอซ่อนตัวอยู่ในมุมมืด มือสั่นเทาเปิดโทรศัพท์โทรหาสามี ซึ่งเป็นตำรวจ แต่เขากำลังไล่จับผู้ต้องสงสัย เขาจึงกดตัดสายโดยไม่ได้ดูว่าเป็นใคร เมื่อสามีไม่รับ เธอจึงตัดสินใจโทรหาตำรวจ เจ้าหน้าที่รับสายและถามหาตำแหน่งที่เธออยู่ แต่เธอไม่สามารถอธิบายได้ว่าที่ตรงนั้นคือที่ไหน เธอรีบวางสายเพราะเสียงฝีเท้าของคนร้ายใกล้เข้ามา ที่สถานีตำรวจ หัวหน้าของเจ้าหน้าที่คนนั้นกลับต่อว่าเธอ ว่าทำไมไม่โทรกลับไปหาอีกครั้ง เธอหวาดกลัวว่าเสียงโทรศัพท์จะทำให้ปลายสายถูกจับได้ แต่หัวหน้ากดโทรกลับไปเอง ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เธอเกือบทำมือถือหลุดมือด้วยความตกใจ และคนร้ายก็ได้ยินเช่นกัน มันพุ่งเข้ามาโจมตีจากด้านหลังทันที ตำรวจที่ฟังเหตุการณ์อยู่ต่างช็อก เธอคลานหนีไปทั้งน้ำตาร้องไห้อ้อนวอนให้เขาหยุด แต่ใบหน้าของมันเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ค้อนถูกยกขึ้นก่อนจะฟาดลงมา เพียงเพราะการโทรกลับครั้งนั้นทำให้เธอต้องเสียชีวิต ในขณะเดียวกัน สามีของเธอกลับนั่งดื่มกับเพื่อนๆอย่างสบายใจ จนกระทั่งได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนร่วมงาน เขารีบวิ่งไปที่เกิดเหตุในสภาพตื่นตระหนก สิ่งที่พบคือของขวัญที่เคยให้เธอ และสร้อยข้อมือที่ตกอยู่กับพื้น เขาทรุดลงร้องไห้ด้วยความสิ้นหวัง วันถัดมา ผู้บัญชาการตำรวจถูกปลดจากตำแหน่ง ผู้ต้องสงสัยคือรปภโรงแรม ที่บ้านของเขาพบเสื้อผ้าเปื้อนเลือด และผล ดี เอ็น เอ ตรงกันพอดี แต่ในศาลเขากลับปฏิเสธข้อกล่าวหา เจ้าหน้าที่หญิงถูกเรียกไปเป็นพยาน ทันทีที่ได้ยินเสียงรปภให้การ เธอมั่นใจว่าเขาไม่ใช่ฆาตกรตัวจริง เพราะหลังจากเหยื่อหญิงสาวคนนั้นถูกฆ่า ฆาตกรรายนี้ยังได้ฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกคนด้วย และใช้วิทยุตำรวจโทรท้าทายเธอ เธอจำเสียงนั้นได้แม่น เสียงทุ้มหนักและอายุราว สามสิบ ปี นี่คือหลักฐานว่าตำรวจจับผิดคนหรือไม่ เธอขอให้ศาลเปิดไฟล์เสียงบันทึกขึ้นมาใหม่ คำให้การของเธอทำให้คดีพลิกทันที ผลคือรปภถูกปล่อยตัวเป็นอิสระ เขาเดินออกจากศาลด้วยรอยยิ้ม ครอบครัวของเหยื่อโกรธจัดเพราะหลักฐานก็ชัดเจนแต่กลับกลายเป็นว่าคำให้การของเธอทำให้คนร้ายลอยนวล การกระทำของเธอสร้างความขัดแย้งกับผู้บัญชาการตำรวจ สามปีต่อมาเธอกลับมาจากการเรียนต่อที่ต่างประเทศ และตามสืบหาความจริงของคดีนี้